ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็ไม่ได้อัดคลิปมาค่อนข้างจะนานเลยประมาณเกือบเกือบสองอาทิตย์ได้ ก็บอกไว้ก่อนเลยว่าที่ไม่ว่างเนี่ยเพราะว่างานมหาลัยเนี่ยค่อนข้างจะเยอะโอเคเดี๋ยวเพิ่มเสียงนิดหนึ่งเมื่อกี้เสียงน่าจะเบาไปโอเคงานมหาลัยผมเนี่ยค่อนข้างจะเยอะเลยทำให้ผมเนี่ยไม่ได้อัดคลิปมาประมาณเกือบจะสองสัปดาห์ทุกคนโอเคสำหรับวันนี้เนี่ยก็ได้มาอยู่ในเกมของ Last Piece เองซึ่งเป็นเกมของคนไทยเองซึ่งสำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาบอกจุดฟาร์มเวลแต่ละจุดนะซึ่งมันมีจนเวลตันอยู่ที่ประมาณเวล หนึ่งพันห้าร้อย นะซึ่งตอนนี้เนี่ยเวลผมก็อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย เป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาสอนวิธีการฟาร์มซึ่งผมขอบอกไว้ก่อนเลยว่าผมเนี่ยใช้เวลาฟาร์มที่ค่อนข้างจะไวมากๆเลยนะคือใช้เวลาฟาร์มแป๊บเดียวตันเลยเร็วจริงนะทุกคนเร็วเร็วแบบเร็วสุดๆไปเลยนะคือเร็วมากๆเลยไม่รู้อ่ะมันมันไวจริงๆนะทุกคนมันใช้เวลาฟาร์มแค่แป๊บเดียวจริงๆนะทุกคนโอเคมาโอ้ห้าม อะไรติดคอ LawaBux ร้านเติม Robux rate หกขั้นต่ำอยู่ที่ สิบเจ็ด บาทถูกถูกถูกกว่า ยี่สิบ บาทอีกนะเท่านั้นยังไม่พอยังรับบริการกด gift item ใน map ต่างๆไม่ว่าจะเป็น All Star Tower Defense Anime Fighter Simulator Blox Fruits King Legacy เท่านั้นยังไม่พอยังรับบริการกด Toy Code อีกด้วยนะ Toy Code Roblox ลิงก์ใต้คลิปครับกดดูกดอีก ก็ก่อนอื่นเลยนะผมสำหรับอันนี้ก็คือเกาะแรกอืมสำหรับเกาะแรกเนี่ยจุดฟาร์มจุดแรกเนี่ยอยู่ตรงนี้ทุกคน ผมฮะเดี๋ยวผมพาไปอุ้ยติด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  ปึ๊บ ปึ๊บ นี่สำหรับเอ้ยไม่ใช่ตรงนี้ดิโอ้โหมึนเมา มึนเมาไปนิดนึงอ่ะสำหรับจุดแรกก็คือจุดจุดนี้นะซึ่งจุดจุดนี้เนี่ยคือจุดฟาร์มแต่เวลหนึ่งนะครับผมฟาร์มตั้งแต่เวลหนึ่งจนถึงเวลสิบห้าก็ให้เราเนี่ยมาฟาร์มเนี่ย นี่ฟาร์มแต่เวลหนึ่งจนถึงเวลสิบห้านะจุดที่สองนะผมก็จะเป็นเวลสิบห้าถึงเวลสามสิบก็จะเป็นจุดตรงนี้แล้วนี่ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นเวลสิบห้าถึงเวลสามสิบนะทุกคน ประมาณนี้ทุกคนอ่าต่อไปเนี่ยก็จะเป็นจุดถัดไปนะก็คือเกาะใหม่นะซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปเกาะใหม่ด้วยเลยละกันโอเคโอเคผมไม่ได้มาเกาะแรกนานแล้วตั้งแต่เล่นแรกๆ <laughs> โอเคก็เกมนี้เนี่ยได้กลับมาเปิดใหม่นะแล้วก็ค่อนข้างจะมีผู้เล่นเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะโอเคมาเราเสกเรือกัน เสกเรือผิดด้วย โอเค มา ปึ๊บ ชึบ โอเค ซึ่งต่อไปนะผมเกาะที่สองจะอยู่ตรงนี้ทุกคนนี่เกาะตรงนี้เลยก็จากเกาะแรกมาเนี่ยก็มาฝั่งนี้นะทุกคนก็จะเป็นเกาะที่สองนั่นเองนะถ้าจำไม่ผิดเนี่ยจะอารมณ์เหมือน อารมณ์เหมือนเกาะอะไรวะ อารมณ์เหมือนเกาะอะไรนะผมจำชื่อไม่ได้ คล้ายๆคล้ายๆแบบเชิงแบบเกาะบาร์กี้อ่ะ นะเนี่ยเกาะเกาะนี้ทุกคนนี่
Okay.
ก็เกาะเกาะนี้เนี่ยก็จะตั้งแต่เวลสามสิบจนถึงเวลหกสิบนะทุกคนเดี๋ยวเราไปรับ quest ก่อน quest ก็อยู่ฝั่งทางนู้นนะอ่าอันนี้เป็น quest เวลหกสิบนะแล้วก็จะมี quest หนึ่งนี่นี่ตรงนี้ อันนี้จะเป็น quest เวลสามสิบจนถึงหกสิบนะนี่ quest อยู่ตรงนี้นะแล้วก็อีกจุดหนึ่งเนี่ยจะเป็น quest เวลหกสิบจนถึงเวลเก้าสิบนะทุกคนนี่จะอยู่ตรงนี้ อันนี้คือ quest เวลหกสิบจนถึง quest เวลเก้าสิบนะทุกคนนะประมาณนั้นนะผมอ่าแล้วต่อแล้วก็ต่อไปเนี่ยต่อไปเนี่ยจะมี quest อยู่ตรงจุดตรงนี้นะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นฟาร์มตั้งแต่เลเวลเก้าสิบนะผมนี่จนถึงเวลสองร้อยนะอันนี้ก็จะเป็น quest บอสนะทุกคนก็จะมีบอสเกิดแล้วตรงนั้นนะเห็นปะเห็นทุกคนเห็นบอสป่ะนะ เราแค่ไปตีบอสนะก็เสียงคีย์บอร์ดอาจจะดังนะต้องขออภัยด้วยนะผม นี่ไงประมาณนี้ทุกคนฟาร์มจนถึงเวลสองร้อยนะผมต่อไปนะผมก็ตั้งแต่เวลสองร้อยไปจนถึงเวลสามร้อยเนี่ยก็เราจะไปอีกเกาะหนึ่งนะทุกคนนี่เราจะผมพาไปกันเลยดีกว่าก็เดี๋ยวผมหาเรือผมแป๊บหนึ่งอ่าเนี่ยเรือผมมันก็เป็น hoverboard เนี่ย ชึบขึ้นเรือละ โอเคสำหรับเกาะต่อไปเนี่ยจะเป็นเกาะตรงนี้นะผมจะเป็นเกาะตรงนี้เลยนี่นี่ข้างหน้านี้นะทุกคนนี่ข้างหน้านี้นะก็จะไปเกาะเกาะนี้นะทุกคนในการฟาร์มเป็นเกาะต่อไป โอเคก็อาจจะใช้เวลาไปนิดหนึ่งนะทุกคนเพราะว่ามันเคลื่อนที่ความเร็วประมาณนี้ผมไม่มั่นใจว่าผลแสงเนี่ยจะบินเร็วกว่าหรือเปล่านะเพราะว่าผมเนี่ยไม่ไม่เคยกินผลแสงดูเลยนะว่ามันเร็วแค่ไหนเพราะว่าตอนนี้ผมใช้ผลบิ๊กมัมอยู่นั่นเองนะใช่ปะผลบิ๊กมัมแหละเพราะมันมีบินก้อนเมฆนี้ด้วยเออบิ๊กมัมแหละถ้าผมจำไม่ผิดนะ โอเคมาก็จะเป็นเกาะก่อนนี้ทุกคนนี่ โอเค quest ก็อยู่ฝั่งทางนี้นี่ quest อยู่ตรงนี้ วิ่งกัน ฟืบโอเคอันนี้ก็ตั้งแต่เวลสองร้อยจนถึงเวลสามร้อยแล้วทุกคนแล้วจุดต่อไปเนี่ยก็จะเป็น quest ตรงนี้นะก็คือเวลสามร้อยจนถึงเวลสี่ร้อยนั่นเองนะก็จะมีบอสให้เราตีนะบอสก็อยู่ตรงนั้นเลยนะข้างหน้านะ นั่นนะ อืมสุ่มผลปีศาจเล่นนิดหนึ่งดีกว่าอ่าเดี๋ยวผมสุ่มผลปีศาจเล่นนิดหนึ่ง ผลอะไรก็ไม่รู้ ผลบูปะอันเนี้ยผลอะไรก็ไม่รู้ ปึ๊บมันสุ่มได้วันหนึ่งกี่ครั้งไม่มั่นใจทุกคนผมไม่เคยมาสุ่มเหมือนกันผมไม่รู้อะไรนะ ปึ๊บ ปึ๊บผมไม่รู้ว่าผลไหนดีผลไหนเกลือทุกคนผมมองไม่ออก โอเค น่าจะขึ้นอยู่กับเครื่องหมายสงสัยปะแต่มันก็เป็นเครื่องหมายสงสัยสีสีขาวหมดเลยอะเออ โอเคสุ่มจะตั้งหมดเลย เอ้ยสุ่มไม่ได้ละตันละประมาณนี้ <laughs> โอเคมาทุกคนต่อไปเนี่ยเราจะไปที่เกาะอันดับต่อไปกันเลยดีกว่าแล้วทุกคนก็อันนี้เกาะเนี้ยฟาร์มจนถึงประมาณเวลสี่ร้อยทุกคนต่อไปนะผมจะเป็นเวลสี่ร้อยจนถึงห้าร้อยนี่จะเป็นเกาะเอ่อเกาะทหารเรือทุกคนโอเคนะผมเกาะต่อไปนี่จะเป็นเกาะเรือนะผมเกาะเรือของซันจินั่นเองก็จะเป็นเกาะตรงฝั่งทางนั้นนะทุกคนเนี่ย ตรงนี้เลยนี่ตรงนี้เลย นี่ตรงนี้นะก็เดี๋ยวผมจะไปเกาะก่อนนี้กันนะทุกคนนี่เป็นเกาะเรือโอเค ก็ดูใน map นะเดี๋ยวผม skip ไปแล้วกันมันมันนานผม speed ไป โอเค มาใกล้ถึงเกาะละ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคสำหรับเกาะซันจิเนี่ยจะมี quest อ่า quest ให้ฟาร์มสองฝั่งนะก็จะมีฝั่งทางนี้ ฝั่งนี้เนี่ยก็ฟาร์มตั้งแต่เวลสี่ร้อยนะทุกคนเวลสี่ร้อยจนถึงเวลห้าร้อยนะฝั่งทางนี้แล้วก็จะมีอีกฝั่งทางนึง ปึ๊บ โอเคฝั่งทางนี้นะ ฝั่งทางนี้ก็จะฟาร์มตั้งแต่เวลห้าร้อยจนถึงเวลหกร้อยนี่ก็จะมีบอสอยู่ตรงนี้นี่ แล้วมีบอส นี่ ประมาณนี้ทุกคนก็จะเป็นบอสนะโอเคทุกคนพอเราฟาร์มเกาะนี้เสร็จจนถึงประมาณเวล หกร้อยนะทุกคนเราก็จะไปที่เกาะอันดับต่อไปกันเลยนะซึ่งเกาะต่อไปเนี่ยก็จะเป็นเกาะอาลองนะทุกคนโอเคผมผมผมจะเรียกว่าเกาะอาลองนะปึ๊บ โอเค เราจะไปเกาะนั้นกันดีกว่าปะ ก็สำหรับเกาะเกาะอาลองเนี่ยจะอยู่ตรงทางฝั่งเอ่อเดี๋ยวผมขออนุญาตส่องส่องส่องนี่อยู่ตรงนี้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 นะนี่นี่ตรงข้างหน้านี้นี่เกาะอาลองอยู่ตรงนี้อ่าเดี๋ยวผมจะ speed ไปทุกคนเพราะมันไกล โอเคทุกคนผมมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็นี่จะเป็นเกาะฟิตแมนนะหรือว่าเกาะอาลองนั่นเองนะ ปึ๊บนี่ก็จะมี quest อยู่ตรงนี้นี่นี่ ก็ quest เนี่ยตั้งแต่เวลหกร้อยจนถึงเวลเจ็ดร้อยทุกคนนี่ก็จะมีแค่มอนฟิตแมนประมาณนั้นนะทุกคนประมาณหกร้อยถึงเจ็ดร้อยนะแล้วเกาะต่อไปเนี่ยก็จะเป็นเกาะน้ำแข็งนะทุกคนซึ่งเกาะน้ำแข็งเนี่ยจะอยู่ใกล้ๆเลยเดี๋ยวเกาะนี้เดี๋ยวผมบินไปเอานี่ก็อยู่เกาะตรงนี้นะอันนี้ก็จะเป็นเกาะน้ำแข็งหรือว่าเกาะประมาณว่าเกาะเยตินั่นเองนะก็เราต้องมาที่เกาะนี้นะก็จะเป็นเกาะเยติโอเคมาเดี๋ยวผมไปที่เกาะเยตินะก็สำหรับเกาะนี้จะเป็นเกาะน้ำแข็งที่ค่อนข้างง่ายนะก็ฟาร์มก็ปกติเลยก็เวลเจ็ดร้อยถึงเวลแปดร้อยนั่นเองนะแล้วก็จะมี quest อยู่ประมาณสอง quest นะถ้าผมจำไม่ผิดก่อนนี้น่าจะมี quest อยู่ประมาณสอง quest นะอ่าเดี๋ยวผมบินมาดูอ่ะนี่มี quest ละอันหนึ่งอยู่ตรงนี้ โอเคอันนี้ก็จะเป็น quest เอ่อเวลประมาณเท่าไหร่นะเวลประมาณเจ็ดร้อยถึงแปดร้อยนะสำหรับ quest นี้โอเคพอเราฟาร์ม quest นี้นะผมเสร็จแล้วมันจะมีอีก quest หนึ่งนะอยู่ตรงนี้ ซึ่ง quest เนี่ยฟาร์มตั้งแต่เวลแปดร้อยจนถึงเวลแปดร้อยห้าสิบนะแล้วพอเราเวลแปดร้อยห้าสิบเนี่ยให้เราขึ้นไปบนเกาะลอยฟ้า นะเพราะว่า quest ต่อไปเนี่ยจะอยู่ตรงบนเกาะลอยฟ้านะก็ตั้งแต่เวลแปดร้อยห้าสิบนะโอเคเดี๋ยวผมเสกเรือก่อน โอเคนะ ชึบ ก็บอกไว้ก่อนเลยว่าวันเดียวตันนะแล้วตอนนี้เนี่ยเกมเนี่ยมันมี buff ด้วยนะเนี่ยเห็นปะมันจะมี buff อี เอ็กซ์ พี อยู่ตรงข้างๆเนี่ยมันเขียนว่า buff อี เอ็กซ์ พี ก็คือเวลาที่เราฟาร์มเนี่ยเราได้ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มเยอะมากกว่าเดิมเป็นสองเท่าอะไรประมาณนั้นนะแล้วถ้าคนไหนมี game pass คูณสองเนี่ยยิ่งจะฟาร์มง่ายนะซึ่งผมเนี่ยก็ฟาร์มวันเดียวตันนะแล้วก็เพิ่งฟาร์มมาเมื่อวานก็ตันเลยนะทุกคนโอเคแล้วก็ถ้าเกิดว่าทุกทุกคนเนี่ยอยากจะฟาร์มก็ฟาร์มวันเดียวตันได้นะก็ง่ายนะมันมี buff ด้วย โอเคสำหรับตรงเกาะสกายเปียทุกคนก็จะมี quest อยู่นะทุกคนก็จะมี quest ฝั่งนี้ นี่ตรงนี้เลยฟาร์มแต่เวลแปดร้อยห้าสิบจนถึงเวลเก้าร้อยห้าสิบนะทุกคนตรงนี้แล้วก็ต่อไปก็เป็น quest quest นี้ quest quest นี้ฟาร์มตั้งแต่เวล เก้าร้อยห้าสิบ จนถึงเวล หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะทุกคนนี่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เสร็จแล้วพอเราฟาร์มจนถึงเวล หนึ่งพันหนึ่งร้อย เสร็จปุ๊บเนี่ยอ่ะผมให้ไปก่อนนี้นะทุกคน นี่เอ่อไหนว่าผมหาเอ้ยเดี๋ยวผมไปเสกเรือไปถึงมันไปช้า ก็เกาะต่อไปที่เราจะไปเนี่ยก็จะเป็นเกาะที่อยู่ตรงตรงนี้นะทุกคนอ่ะ ผมพาไปเสกเรือก่อนนะ มันช้าเกินนะมันบินมันบินมันช้ากว่า กว่าเรานั่งไอ้นี้นะทุกคน hoverboard มันเร็วกว่า ชึบ ฟืบนี่เกาะต่อไปก็จะเป็นเกาะตรงนี้ทุกคนผมไม่มั่นใจว่ามันคือเกาะอะไรนะน่าจะเป็นเกาะลิงนะทุกคนถ้าผมจำไม่ผิดเหมือนมันเหมือนออกแนวแบบเป็นบอสลิงอะไรเงี้ยก็ไปฟาร์มที่เกาะเกาะนั้นนะแล้วก็แนะนำนะว่าเกาะลิงเนี่ยให้ฟาร์มจนตันไปเลยไม่ต้องไปเกาะไอ้เวล หนึ่งพันสี่ร้อย จนถึงเวล หนึ่งพันห้าร้อย หรอก เพราะว่าผมมองว่าเกาะนั้นอ่ะมันไม่มีที่ save ใช่ไหมเสร็จแล้วเวลามันตายเนี่ยมันลำบากเราฟาร์มเกาะนี้ไปจนตันเลยดีกว่ามันง่ายกว่าเยอะเลยนะทุกคนก็ฟาร์มเฉพาะบอสก็ได้พอพอเราเวลประมาณเท่าไหร่นะพอเราเวลประมาณ พัน เอ่อประมาณพันสองร้อยเนี่ยก็คือฟาร์มบอสบอสลิงจนเวลตันไปเลยง่ายนะเนี่ยผมก็ฟาร์มนะวันเดียวก็ตันนะผมฟาร์มตั้งแต่คือแต่ก่อนนะเกมมันเวลตันเอ้ยเวลเวลมันตันที่ประมาณห้าร้อยใช่ไหมผมฟาร์มจนถึงเวลห้าร้อยเสร็จแล้วมันอัปเดตมาใหม่เป็นเวลตันพันห้าผมก็ฟาร์มตั้งแต่เวลห้าร้อยจนถึงเวลพันห้าภายในวันเดียวนะก็คือโคตรไวเลยทุกคนไม่ถึงวันด้วยซ้ำเอาจริง เนี่ยก็เนี่ยจะมี quest อยู่นะ อ่าอันนี้ก็จะมีน้องผมฟาร์มอยู่ก็จะมี quest อยู่ฝั่งนี้นะทุกคนอ่าเดี๋ยวผมหา quest เลยนะมันจะมี quest อยู่อ่าตรงนั้น อ่านี้ก็จะเป็น quest เวลหนึ่งพันหนึ่งร้อยจนถึงเวลหนึ่งพันสองร้อยแล้วทุกคนเสร็จแล้วก็เราก็ไปรับ quest ตรงนั้น นี่ไปรับ quest ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็น quest พันสองร้อยจนถึงเวลพันสามร้อยทุกคนแล้วก็จะเนี่ยเราก็จะมีบอสเกิดแถวๆนี้ทุกคนก็ไปตีได้นะโอเคเดี๋ยวผมตีน้องผมมาตีไม่โดนด้วยโอเคก็เดี๋ยวจะมีเอ่อเป็นบอสเกิดนี่บ้านนี่นี่ตัวนี้ ก็ฟาร์มง่ายๆทุกคนเนี่ย นี่ประมาณนี้ค่อนข้างจะ easy แล้วทุกคนแล้วก็ฟาร์มตรงนี้ไปจนถึงเวลตันเลยนะก็ง่ายนะโอเคนะผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะสำหรับ Last Piece ถ้าอยากให้อัดคลิปอะไรเกี่ยวกับ Last Piece เนี่ยคอมเมนต์มาหรืออยากให้ไปอัดบิลโบสหรือ map อะไรต่างๆเนี่ยคอมเมนต์มานะผมโอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนถึงคีย์บอร์ดจะดังเนี่ยแต่เสียงไมค์เนี่ยชัดแจ๋วเหมือนเคยไปแล้วครับบ๊ายบาย